ข่าวใหญ่วันนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องของการเมืองครับเพราะว่าการประชุมสภาเพื่อพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องใหญ่ที่คนไทยจับตาปรากฏว่าการประชุมล้มไม่เป็นท่าเลยครับเพราะว่าสสพรรคภูมิใจไทยพร้อมใจกันตบเท้าเดินออกจากห้อง ก่อนการประชุมสสพรรคภูมิใจไทยได้ประกาศขอไม่ร่วมพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยอ้างเหตุผลว่าเสี่ยงจะขัดต่อมติของศาลรัฐธรรมนูญก่อนจะพร้อมใจกันทยอยเดินออกจากห้องประชุม จากนั้นประธานสภาก็หยิบยกญัตติด่วนที่นายแพทย์เปรมศักดิ์ เพียยุระ สวเสนอให้สภามีมติขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของรัฐสภา พร้อมขอให้เลื่อนมาพิจารณาก่อนที่จะพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่นายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลรองหัวหน้าพรรคประชาชนไม่เห็นด้วยกับการนำญัตติด่วนของนายแพทย์เปรมศักดิ์ขึ้นมาพิจารณาจนเกือบเที่ยงนะครับที่ประชุมมีมติ 275 ต่อ 247 ไม่เห็นด้วยให้เลื่อนญัตติของนายแพทย์เปรมศักดิ์ จากนั้นก็มีกลุ่มสวที่ไม่เห็นด้วยที่จะมีการประชุมลุกออกจากห้องประชุมไปอีกครับ ขณะที่นางนันทนานันทวโรภาสสวก็ลุกขึ้นแสดงความเห็นว่าบรรยากาศในห้องประชุมนั้นสะท้อนภาพลักษณ์ของวุฒิสภากระทั่งมีการเสนอให้นับองค์ประชุมปรากฏว่ามีผู้แสดงตนเข้าร่วมประชุมเพียง 204 คนจากจำนวนสมาชิกรัฐสภา 692 คนส่งผลให้องค์ประชุมไม่ครบนะครับประธานรัฐสภาก็เลยสั่งปิดการประชุมและนัดประชุมใหม่วันพรุ่งนี้ครับ